Hej mamma.
ฮัลโหลโอ้ยสวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกคน
Hallå. สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ เพิ่งถอดหมวกถอดเสื้อผงเสื้อผ้าออกเล็กน้อยฮ้อน เพราะว่าเขาใส่เสื้อกันหนาวเป็น fleece นะคะ เป็น fleece tröja เสื้อแขนยาว แล้วก็ถอดแจ็คเก็ตถอดโอ้ยชุดกันหนาวออกเนาะก็โอ้ยเพิ่งเข้ามาบ้านพี่น้อง <laughs> Ska vi se vad vi har handlat?
Vi, vi har handlat på Lidl.
อืมไปร้านลีเดนมาค่ะ
Yeah. Först, vi har Pommes snacks.
อืมเป็นห่อใหญ่ เป็นเหมือนชิปนะคะ แต่เป็น pommes นะคะ เป็น อ๋อ sån här uh, stor pack. Är det med, med sour cream?
Den jag tycker om. Jag med.
อ๋อ เป็นรส sour cream แล้ว ก็ได้ขนม
Och sen har vi godis.
สู้
Malko Zoo.
อืมมันก็สู้อ๋อ
Och vi kan se hur
อืม
det
อันนี้ซื้อร้านเดียวกันหมดเลยนะคะ Det är samma affär.
Ja.
อ่าเสียอ๋อ
Först vi har labyrintboken.
อืมซื้อสมุดให้ลูกน้ำค่ะ ร้านนี้มีแทบจะครบทุกอย่าง
Det är många.
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบแบบฝึกหัด อ่า ให้อายกับน้องเขาเล่นนำกันเนาะค่ะ มันก็จะเป็นคือจังเป็นสมุดเกมจั่งซี้นะให้วาดรูปตามหนึ่งสองสามสี่สีนั่นเลขสองสีหยังแน่เลขสามเลขสี่สีหยังแน่นี่ก็จะเป็นคือเป็นแบบว่าเป็น map เป็นแผนที่อหย่างจั่งซี้นะคะ Labyrint เนาะค่ะ นี่ก็เอ่อไว้ให้เด็กๆทำภารกิจด้วยกันนะคะ นี่พี่กับน้อง สมุดอันนี้ก็เริ่มตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปถึงจะเข้าใจเนาะค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ยเห็นบ่เป็นประมาณนี้นี่หลายๆ Det var bra bok. Kan du och Eva göra tillsammans då?
Ja. Ja.
Mm.
Jag vill göra, jag.
Kan ระบายสี också. อืมเล่มหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่สี่สิบโครนบ่สี่สี่สี่สิบกว่าโครนอ่ะพี่น้อง แล้วก็ได้เส้นมานำขอน้ำเนาะค่ะ
Spaghetti.
อืม
Spaghetti.
ไปให้เหรอ
Spaghetti.
สปาเกตตี้เป็นเส้น
Spaghetti.
noodle egg noodle เหมือนคือจังแบบเส้นหมี่บ้านเฮาเลยค่ะพี่น้องตายเลยซื้อมาว่าอ๋อมันก็เป็นเส้นน้อยๆแท้จังซี่เนาะค่ะเนาะสวย
Yeah. Yeah.
Och sen då, Evi?
Uh, sen vi har
Mm? Vad var det då?
kebab vitlökssås.
อ๋อ เคบับ vitlökssås เอามาไว้กินกับเคบับเอา ไว้
Sen vi har två
Kebab.
ซื้อเคบับมาไว้ด้วย ร้านนี้จะขายถูกกว่านะคะ ถูกกว่าอยู่ในห้างค่ะพี่น้องอืม
Sen har vi fläskkött.
อ๋อ นี่ด้านหลังก็จะมีกระดูกนิดๆหน่อยๆพี่น้องนี่เป็นซี่โครงหมูก็ยังดีอยู่ค่ะพี่น้องได้ซ้ำนี่ก็ยังดีได้หมูมาด้วยหนึ่งก้อนนะคะอืม เส้นดอ
Me too.
อันนี้นะอ่ะอันนี้น่าด้วยอันนี้น่าก็อยากจะทำ
Me too. Vi får räkor.
อืม แม่ตายซื้อกุ้งมานำค่ะพี่น้อง <coughs> กุ้งร้านนี้ก็จะขายถูกกว่าเนาะค่ะเนาะสองถุงนี่เท่าไหร่เจ็ดสิบห้าโครนค่ะพี่น้องอ๋อเย้
Yay!
มีสองถุงกุ้งสองถุงเคบับของเยอรมันนะคะนี่ดันซื้อมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองชิ้นอืมหนูซื้อเป็น dubbel dubbel
Dubbel.
Dubbel
Och dubbel.
เป็นเส้นแห้งเส้นหมี่แห้ง
Dubbel. Och dubbel.
Och räkor också dubbel ใช่ไหม
Ja.
อ๋อ dubbel
Och zoo original.
Också också godis också dubbel mm.
Yeah. Ja.
Bara den och den ซื้อมาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
Och den.
Och den, den, ska, den här ska vi äta sen.
Och den. Och den också.
Mm. Mm.
Candy, candy, candy.
Ja, hur känns det att åka buss då?
Bra!
อืมแต่หามาเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไง
Candy, candy,
แต่พาไปนั่งรถเมล์เด็กๆบอกว่าดีครับอืมอ๋อ
candy. Får jag smaka en?
โอ้ Nej, ät du. Det är bra. แม่แม่ชิมไหมวะสันแม่วินถาม
Mm. Mm.
เมื่อยฝนลิ้นค่ะพี่น้องเอ้ย dimmigt ute ฝนลิ้นแล้วก็
Ja.
dimmigt โอ้ย dimmigt ค่ะพี่น้อง
Superdimmy.
อืมหมอกลงแล้วก็ฝนลิ้นมันเป็นเป็นแบบฝอยๆเป็นแบบมืดนะคะพี่น้องอืมมันไข่เด้มื่อนี้อันเสียคิวเอ่อค่ารถเมล์แค่คิวเดียวแต่ไปกลับค่ะพี่น้องเออแม่ไตเลยฟ้าวฟ้าวซื้อรีบไปรีบกลับนะคะให้มันทันภายในหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกับเบิงเวลารถเมล์ไปประมาณเท่าใดตอนกลับรถเมล์จะมาประมาณเท่าใดมันก็จะมีหลายคิวอยู่ผ่านทางบ้านแม่ตายจังซี่นะคะพี่น้องอืมเด็กๆก็ฮู้จักความพาแม่ไปซื้อกุ้งซื้ออันนี้อันนี้เป็นอาหารแช่แข็งอืมซื้อกับข้าวมาไว้เนาะค่ะเนาะอาหารแช่แข็งอันนี้ก็จะหั่นหั่นแล้วก็แยกใส่ถุงแช่แข็งอันนี้ก็เป็นอาหารแห้งนี่ก็เป็นขนมแห้งอันนี้ก็เอาไว้ในตู้เย็นเพราะว่าเขายังไม่ทันได้เปิดเนาะค่ะเนาะนี่อันนี้หมดอายุโอ้ยเดือนเดือนสี่พุ่นถ้าเขายังไม่ทันได้เอ่อได้เปิดขวดมันนะคะพี่น้องอืม
Lite. Hej Vevin. Hej. Vevin.
ได้หลายอยู่ค่ะโอเคพี่น้องค่ะจังใดจังเจอกันไหมเนาะไปเซให้ดูท่านผู้ชมไหมบ๊ายบายบ๊ายบาย
Goodbye. Bye.
บ๊ายบายค่ะพี่น้องได้เก็บคงเก็บของบ๊ายบายค่ะ